เราเจอมายด์ ภัสราวลี ธนกิจวิบูลย์ผลนะครับ กลุ่มมหานครเพื่อประชาธิปไตยนะฮะสวัสดีครับ ล่าสุดโดนเพิ่งเพิ่งโดนหมายจับใช่ไหมหมายหมายเรียกใช่ไหม
หมายเรียกค่ะล่าสุด
หมายเรียก
เอ่อล่าสุดเป็นหมายเรียกนะคะ ก็ตอนแรกก็กำลังลุ้นอยู่ค่ะ ว่าจะมีชื่อเราไหมแล้วก็มีชื่อเราจริง ๆ ค่ะ
ที่นั้นลูกของเราเนี่ย
<laughs> ค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับ
อ่ะ
หลังจากตรงนั้น
ก็เอ่อ จะเรียกได้ว่าชินก็คงไม่ได้นะคะ เพราะก็ยังไม่ชินสักทีกับการที่รัฐบาลใช้กฎหมายในการที่จะปิดปากเราอะนะคะ แต่ว่าทั้งนี้เราก็ เราก็เอ่อทำใจที่ว่านี่คือเกมของรัฐบาลค่ะเราหนูยังยืนยันคำเดิมว่านี่คือเกมของรัฐบาล ที่รัฐบาลพยายามตัดทอนกำลังของเรา แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเอ่อหากรัฐบาลอยากจะให้ทิศทางทางการเมืองเนี่ยมันดีขึ้นหรือว่าอุณหภูมิทางการเมืองมันลดลงเนี่ยต้องรับฟังประชาชน อย่าพยายามใช้กฎหมายมาบีบบังคับประชาชน ให้ประชาชนต้องทำอย่างอื่นอย่างใดที่ที่นอกเหนือจากนี้
ในหมายเรียกนี่ระบุว่ามีข้อหาอะไรบ้างครับที่แจ้ง
นะคะ เอ่อตอนนี้หมายยังส่งไม่ถึงบ้านเลยค่ะ มีข่าวออกมา แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นหนูก็ได้เห็นชื่อจากในข่าว แล้วก็เดี๋ยวเราจะรอดูหมายเรียกอีกทีหนึ่งค่ะ ว่าจะแจ้งข้อหาอะไรบ้างค่ะ
พ่อแม่เป็นห่วงไหมครับอย่าง หลังหลังจากที่ไปหน้าศาลทูตแล้วว่าไงบ้าง
เป็นห่วงค่ะ เป็นห่วงมากๆค่ะ เอ่อ มีหนูเชื่อว่ามีประชาชนหลายท่านอาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจค่ะ ว่าการที่ การที่พวกเราไปหน้าสถานทูตไปทำไมแล้วก็ไปเพื่ออะไร ทั้งนี้อยากจะให้เอ่อพี่น้องหลายคนนะคะรวมถึงไม่ใช่แค่ครอบครัวหนูเอง พี่น้องที่เห็นต่างจากเราหรือว่าอาจจะยังสงสัยว่าทำไมเราถึงต้องไปหน้าสถานทูตอยากให้ไปลองดูในเอ่อ ในแถลงการณ์ค่ะ แล้วก็ในเอ่อเนื้อหาข่าวการปราศัยในวันนั้นนะคะว่า จริง ๆ แล้วจุดประสงค์ของประชาชนเนี่ยเราไม่ได้ต้องการที่จะหมิ่น เราไม่ได้ต้องการที่จะก้าวล่วงหรือล้มล้างแต่อย่างใด แต่จุดประสงค์ของเราคือเราต้องการที่จะ ให้เกิดการปฏิรูป ให้ สถาบันพระมหากษัตริย์ของเราเนี่ยค่ะกลับมาอยู่อย่างงดงามสถาพรแบบอย่างที่ควรจะเป็น เพราะว่าตอนนี้เนี่ยคุณประยุทธ์จันทร์โอชาได้ทำให้สถาบันพระมหากษัตริย์ของเราเนี่ย ห่างออกจากประชาชนเข้าไปทุกที และห่างออกจากความเป็นประชาธิปไตยเข้าไปทุกที ด้วยการขยายกำลังขยายพระราชอำนาจก็ดี ด้วยการโอนกำลังพลก็ดี ด้วยการขยายงบประมาณก็ดี ซึ่งตรงนี้เนี่ย หนูมองว่าหนูคนหนึ่งในฐานะประชาชนนะคะหนูอยากจะให้บ้านเราเนี่ยที่บอกว่าตัวเองเป็นประชาธิปไตยเนี่ยเป็นประชาธิปไตยอย่างแท้จริง โดยที่ไม่มีการแทรกแซงจากทหาร หรือว่ากลุ่มอำนาจเผด็จการอย่างแต่อย่างใดอะค่ะ
อย่างเมื่อวานมายได้มีโอกาสไปออกรายการแมตช์หยุดโลก คนดูเยอะมากแล้วแบบ
ค่ะ
เออรู้สึกยังไงบ้างครับที่ได้ออกรายการแล้วก็หลายคนก็ให้กำลังใจมายกันเยอะมาก
ก็เอ่อต้องยอมรับว่าตื่นเต้นค่ะตื่นเต้นมากๆนะคะ แต่ว่าเอ่อสิ่งที่หนูได้รับหลังจากที่เอ่อสัมภาษณ์เสร็จนะคะ ก็คือหนูได้เห็นว่ายังมีบางคนที่ไม่เข้าใจจุดประสงค์ของการชุมนุม นอกจากจะไม่เข้าใจแล้ว ยังไม่พยายามทำความเข้าใจอีก ซึ่งหนูได้เห็นชัดเจนเลยค่ะว่าเออสิ่งที่คุณปรินาได้พูดมานะคะ มันสะท้อนให้เห็นว่าสมาชิกรัฐสภาหลายคนเนี่ยยังไม่เข้าใจการชุมนุม และก็ไม่พยายามทำความเข้าใจ ซึ่งถ้าทำความเข้าใจตั้งแต่แรกอะค่ะจะเข้าใจว่าประชาชนเรียกร้องอะไร อย่างเช่น การร่างรัฐธรรมนูญใหม่การยุบสภา เขาบอกว่าสองข้อนี้มันย้อนแย้งกันแต่ว่านะตอนนั้นที่เราได้มีการเสนอไปนะคะเราได้มีการเสนอโรดแมพให้ด้วยว่าอะไรต้องทำก่อนอะไรต้องทำหลังเพราะอย่างเงี้ยมันสะท้อนให้เห็นว่าเขาไม่ได้ติดตามการชุมนุมจริงๆหากเขาติดตามติดตามการชุมนุมจริงๆเขาจะไม่พูดแบบนี้ ค่ะนี่นี่คือทำให้ทำให้เราได้เห็นนะคะว่าบางคนที่ วิพากษ์วิจารณ์เนี่ยเขาอาจจะยังไม่ได้เข้าใจทุกอย่างอย่างถ่องแท้ก็ได้เพราะฉะนั้นหนูอยากให้ทุกคนพยายามทำความเข้าใจทุกอย่างให้ดีก่อนก่อนที่จะ ก่อนที่จะ เรียกได้ว่าด้อยค่าผู้ชุมนุมหรือว่า มีการ วิพากษ์วิจารณ์ผู้ชุมนุมอะค่ะอยากให้ทำความเข้าใจกับผู้ชุมนุมก่อนค่ะ
แต่เหมือนช่วงหลังมาหลังจาก สิบสี่ ตุลามาเนี่ยครับ
ค่ะ
ก็โรดแมปข้อแรกที่สำคัญที่สุดคือการให้พลเอกประยุทธ์ลาออกจากตำแหน่งแล้วเหมือนเมื่อวานนี้คุณปรินาก็ย้ำหลายครั้งว่าพลเอกประยุทธ์ไม่มีทางลาออกเนี่ยทางกลุ่มผู้ชุมนุมเองมีแผนจะยกระดับการชุมนุมไปทางไหนต่อ
ค่ะ ค่ะ ต้องเรียนอย่างนี้ค่ะว่าตอนนี้เนี่ยเราแล้วแต่ประชาชนเลยค่ะเพราะตอนนี้ทุกคนคือแกนนำแล้วประชาชนจะเห็นควรให้คุณประยุทธ์จันทร์โอชาอยู่หรือไม่อยู่แล้วแต่ประชาชนการที่ประชาชนออกมาเยอะแยะมากมายหนูว่ามันสะท้อนให้เห็นชัดเจนแล้วว่าคุณประยุทธ์คุณประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยไม่มีความชอบธรรมหลงเหลืออยู่แล้วในการจะเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยเพราะฉะนั้นเนี่ย คุณประยุทธ์จันทร์โอชาควรจะต้อง รู้สึกตัว แล้วก็ลาออกสักที มันเป็นการถอยก้าวเดียวที่ประชาชนจะยอมรับได้ค่ะ
อย่างวันนี้เองเนี่ยเป็นประมาณสองอาทิตย์แล้วที่ลุงกับเพนกวินถูกเหมือนคุมขังอยู่ในเรือนจำหรือว่าหลายๆคนก็อยู่มามากกว่าหนึ่งสัปดาห์แล้วอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะ
ในเรื่องประเด็นของการจับกุมแกนนำในตอนนี้เรายังดำเนินการยังไงต่อครับ
ก็หนูยังคงเอ่อเรียกร้องนะคะว่า ต้องมีการหยุดดำเนินคดีกับผู้ที่เห็นต่างทางการเมืองสักทีประชาชนที่เห็นต่างทางการเมืองไม่ใช่อาชญากรค่ะเขาไม่ควรถูกกระทำอย่างอาชญากรเพื่อนหนูที่ที่ติดอยู่ในนั้นเนี่ยเขาควรจะต้องมีอิสรภาพได้ออกมาอ่านหนังสือสอบได้ออกมาทำหน้าที่สิ่งที่เขาต้องทำเยอะแยะมากมายแต่ว่าพวกเขาดันถูกจำกัดสิทธิเสรีภาพจากการที่ออกมาพูดความจริงออกมาพูดถึงปัญหาของประเทศนี้ซึ่งตรงนี้หนูมองว่ามันไม่ถูกต้องถ้าหากรัฐบาลยังไม่เลิกใช้อำนาจกฎหมายในการปิดปากปิดเสียงประชาชนอยู่อีกเนี่ยมันจะยิ่งทำให้ชาวโลกได้เห็นว่าณประเทศที่เป็นประชาธิปไตยมันเป็นประชาธิปไตยแค่ชื่อ รัฐบาลไม่ได้มีความเป็นประชาธิปไตยเลยเพราะฉะนั้นถ้ารัฐบาลเห็นใจประชาชนจริงๆถ้ารัฐบาลอยากจะเป็นรัฐบาลอยู่ในระบอบประชาธิปไตยจริงๆควรต้องเริ่มฟังเสียงประชาชนสักทีได้แล้วเราเรียกร้องมานานมากแล้วให้คุณฟังเสียงเราแล้วก็ เรื่องหนึ่งที่ก็ที่ต้องยืนยันเหมือนเดิมนะคะคือคุณต้องหยุดหยุดใช้อำนาจกฎหมายในการที่จะปิดกั้นปิดปากปิดเสียงประชาชนแล้วก็ควรจะต้องปล่อยเพื่อนเราที่เป็นนักสู้ประชาธิปไตยที่คุณจับไปโดยที่ไม่สมควรเลยต้องปล่อยทุกคนค่ะ
ครับอย่างกิจกรรมในวันนี้เองการจัด street art อะไรเงี้ยที่แบบมีหลาย
ค่ะ
ๆ อย่างเกิดขึ้นเนี่ยจุดประสงค์มันคืออะไรครับของกลุ่มประชาชนที่จัดกิจกรรมวันนี้ครับ
เอ่อจริงๆหนูต้องเรียนอย่างนี้นะคะว่าหนูก็ได้รับสารมาอีกทีหนึ่งเหมือนกันเพราะว่าหนูได้เห็นโปสเตอร์นะคะว่ามีคนนัดชุมนุมว่าจะอยากจะให้เป็นเอ่อ people street fashion ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่ง เออหนูมองว่าเป็นเป็นเรื่องที่ดีค่ะเป็นเป็นเรื่องที่ดีในการที่เราจะได้แสดงออกในเรื่องการเรียกร้องในเรื่องการเรียกร้องประชาธิปไตยอย่างสร้างสรรค์ ซึ่งการเอ่อเรียกร้องประชาธิปไตยในปัจจุบันนะคะมันไม่จำเป็นจะต้องเอ่อ fix อยู่แค่ว่าเราต้องมีการปราศัยเราต้องมีการชูป้ายเราต้องมีการเดินขบวนหรือการปักหลัก เราสามารถเรียกร้องประชาธิปไตยได้หลากหลายรูปแบบนี่เป็นหนึ่งรูปแบบหนึ่งเหมือนกันค่ะการใช้แฟชั่นเข้ามาเรียกร้องประชาธิปไตยหนูว่ามันก็สามารถทำได้แล้วก็สร้างสรรค์ดีซึ่งเอ่อมันอาจจะเป็นกลยุทธ์ใหม่ๆที่ทำให้ประชาชนอีกหลายคนที่อาจจะยังไม่ค่อยสนใจการเมืองกลับมาสนใจการเมืองก็ได้ค่ะ
อย่างวันนี้มายเองมาในคอนเซ็ปต์อะไรครับแต่งตัวมาอย่างนี้แต่ว่ามาร่วมกิจกรรม
ความมืดมนของประชาธิปไตยบ้านเราค่ะ <laughs> วันนี้หนูต้องบอกว่าปกติเป็นคนไม่ค่อยใส่กระโปรงนะคะแต่ว่าวันนี้เลือกที่จะใส่ชุดเดรสสีดำมานะคะเพราะว่าสะท้อนให้เห็นถึงว่าณปัจจุบันเนี้ยค่ะ การเมืองไทยเนี่ยมืดมนมากมืดมนจากอำนาจของคณะรัฐบาลที่เป็นคณะรัฐบาลสืบสืบทอดมาจากคสช.ซึ่งรัฐประหารเข้ามาที่มาก็ไม่ถูกต้องแล้วรัฐธรรมนูญก็ไม่ถูกต้องแล้วยังมามีการบริหารที่ไม่เอื้อประโยชน์ให้กับประชาชนอีกหนูหนูมองเห็นแต่ความดำมืดค่ะก็เลยใส่ชุดดำมาแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นหนูก็ยังผูกโบขาว ยังคงผูกโบขาวนะคะเพราะว่าหนูยังเชื่อว่าเรายังคงมีความหวังและศรัทธาอยู่ค่ะว่าวันหนึ่งเราจะมีประชาธิปไตยแล้วหนูเชื่อว่าในความมืดมิดยังไงค่ะมันจะมีแสงสว่างจุดเล็กๆเสมอและแสงสว่างนั้นหนูหวังว่ามันจะเป็นประชาธิปไตยที่มันจะส่องแสงสว่างให้กับประชาชนไทยอะค่ะ
เริ่มเห็นแสงสว่างหรือยังครับหลังจากต่อสู้มาหลายเดือนเรื่องประชาธิปไตยตอนนี้
เรียกได้ว่าเห็นค่ะเห็นแบบว่าเริ่มชัดเจนขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าจากตอนแรกที่ประชาชนเนี่ยอาจจะมองว่าการเมืองเป็นเรื่องไกลตัวแต่ณตอนนี้หนูได้เห็นแล้วว่าประชาชนหลายคนเริ่มเข้าใจและรู้ถึงสิทธิ์ของตัวเองว่าตัวเองทำอะไรได้บ้างและรู้ถึงอำนาจว่า ประชาชนคนธรรมดาอย่างเราอ่ะก็มีอำนาจพอในการที่จะเรียกร้องรัฐบาลเหมือนกัน หนูได้เห็นว่าทุกๆครั้งที่มีการชุมนุมประชาชนเยอะขึ้นเรื่อยๆเยอะขึ้นเรื่อยๆเนี่ยมันไม่ใช่แค่ว่าทุกคนอยากจะออกมากินลูกชิ้นหรือว่าอยากจะออกมากินน้ำหรืออยากจะออกมาพบปะกันแต่ทุกคนออกมาด้วยจุดประสงค์เดียวกันก็คืออยากเห็นประชาธิปไตยที่มันเบ่งบานอย่างแท้จริงๆในสังคมไทยอยากจะเห็นว่าคุณประยุทธ์จันทร์โอชาคนที่จะต้องเป็นผู้บริหาร ผู้บริหารที่ควรจะต้องจัดสรรผลประโยชน์ให้กับประชาชนในประเทศนี้ ตอนนี้ไม่มีความชอบธรรมแล้วและประชาชนทำให้เห็นแล้วว่าคุณประยุทธ์จันทร์โอชาต้องลาออกสักทีค่ะ ค่ะ
วันนี้มาก็จะร่วมกิจกรรมกับเพื่อนๆด้วยไปเรื่อย
ใช่ค่ะ
แล้วก็ยืนยันนะไม่ใช่แกนนำในในตอนนี้ไม่มีแกนนำแล้วเหรอครับ
ไม่มีค่ะตอนนี้ไม่มีแกนนำนะคะหนูขอยืนยันอย่างชัดเจนทุกคนพี่น้องประชาชนที่อยู่ตรงนี้ทุกคนคือแกนนำหมดเลยทุกคนมีสิทธิ์พอที่จะออกมาพูดมีสิทธิ์พอที่จะออกมาหยิบโทรโข่งมาหนึ่งตัวแล้วพูดในสิ่งที่ตัวเองอยากจะเรียกร้องแสดงจุดยืนทางการเมืองของตัวเองแสดงว่า เราในฐานะประชาชนคนหนึ่งอะค่ะเรามีอำนาจมากพอในการที่จะพูดในการที่จะส่งเสียงอย่าลดทอนอำนาจของตัวเองค่ะ
โอเคขอบคุณมากครับมายครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ